สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรนะคะ มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกันอีกเหมือนเดิม เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกระเพรา วันนี้จะผัดกระเพราไก่นะคะ ไก่สับนะคะ มีหนังมีเนื้อนะคะ สับให้ละเอียดเลย สับปนกัน แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมสับนะคะ ผัดกะเพราก็เป็นเมนูยอดฮิตเลย นี่นะจ๊ะ พริกหั่นซอย แล้วก็ใบกะเพรา เครื่องครบแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยจ้า น้ำมันอะไรก็ได้ ใส่ลงไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องมันเกิน ใส่พริกกับกระเทียมสับที่เราสับไว้นะคะ เจียวลงไปให้หอมเลยจ้าเพื่อนๆ ง่ายมากเลย นี่นะคะ มีเครื่องครบแล้ว การผัดก็ไม่ยากนะคะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอม หอมมากๆเลย หอมฟุ้งไปถึงคนข้างบ้านเลย จามกันให้เป็นหวัดเลยค่ะ ความรวดเร็วทันใจไม่ได้ใช้ตำ ใส่ไก่สับลงไปเลยจ้า ไก่สับอันนี้นะคะจะเป็นส่วนของน่องนะคะ ไม่ใช่ส่วนหน้าอกก็จะมีมันนิดๆ มีหนังหน่อยๆ อร่อยอร่อยจ้า แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ มีไก่ชนิดไหนก็สามารถนำมาผัดกระเพราได้ นี่เลยจ้า ก็ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เปลี่ยนจากหมูมาเป็นไก่ดูบ้าง อร่อยอร่อยในแต่ละมื้อนะคะเพื่อนๆ ผัดไก่ให้สุกนะคะ ไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลย เครื่องปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำ ก็จะมีน้ำปลาจ้า ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะ เหยาะๆใส่ลงไปเลยจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย นี่เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปรุงรสนะคะ ง่ายมากๆเลย ผัดนี่ ให้น่ากินนะคะ นี่ถ้าอยากให้สีสันสวยงาม สีเข้มก็ใส่ ซอสหวานหรือซีอิ๊วดำลงไปได้นะคะ ก็จะเพิ่มความน่ากินลงไปอีก แต่นี้สมพรไม่ได้ใส่นะคะ เอาแบบนี้เลย แต่รสชาติรับรองแซ่บแน่ๆจ้า พริกผัดกะเพรานะคะ เราก็ใช้พริก ขี้หนูสดนะคะตำ หรือหั่นรวมกับกระเทียม ก็เป็นเครื่องผัดกะเพราแล้วนะคะ ใคร มี พริกผัดกะเพราสูตรเด็ดก็บอกกันบ้างนะคะ จะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้ พริกสดก็ดี นี่นะคะ หมูสุกแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชิม นะคะว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือยัง เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า ผัดกะเพรานะคะ บางคนจะชอบแบบใส่น้ำตาลนิดๆนะคะ สมพรไม่ได้ใส่นะคะ สุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ผัดผัดคนๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เมนูผัดกะเพรา นี่จ้า ไปตักใส่จาน จานสวยสวยวันนี้ <laughs> มาลองรับผัดกระเพราไก่จ้า ร้อนๆเลย กินกับข้าวสวย อร่อยๆนะคะ เห็นสีแบบนี้ เผ็ดนะคะเพื่อนๆ ใช้พริกขี้หนู นี่เลยจ้า เมนูผัดกระเพรา จากครัวสมพรนะคะ น่ากินไหมคะ นี่เลย ไปค่ะ ไปทานด้วยกัน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวสมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์ค่ะ